มาละเลงเอ้ยระบายสีไอรอนแมนกันดีกว่า อ้าว <laughs> มาแล้วครับเด็กๆฮะ มีเด็กๆหลายๆคนนะทวงพี่ทองดีว่า คราวก่อนลงคลิปเอ่อเนี่ยหล่อปูนปลาสเตอร์ ไอรอนแมนกับอุลตร้าแมนไปแล้วเมื่อไหร่จะระบาย <laughs> แหมมีทวงด้วยนะ <laughs> อ่ะวันนี้ก็ได้โอกาสดีละ มีเวลาว่างๆเดี๋ยวมานั่งระบายสี อุลตร้าแมนกับไอรอนแมนกันก่อนดีกว่า มาโอ้โหอุปกรณ์รกเต็มโต๊ะเลยมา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 ออกมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยแม่พิมพ์ยังอยู่เลยเห็นไหม อืมสามารถหล่อได้หลายครั้งนะเด็กๆ <laughs> เนี่ยอุลตร้าแมนกับไอรอนแมนเนี่ยแล้วนี่ก็ตุ๊กตาแม่แบบมัน เอามาไว้เป็นแบบสำหรับระบายสีนะ นี่ปูนไอรอนแมน แล้วก็อุลตร้าแมน ยังขาวจั๊วะอยู่เลย <laughs> สีก็มีแล้วครับเด็กๆพี่ทองดีจะใช้สีโปสเตอร์นะ กับสีอะคริลิกเพราะว่าสีอะคริลิกนี่มีอยู่แล้ว มา ระบายไอรอนแมนก่อนนะ เนี่ยทาสีขาวก่อนมีนิดเดียวที่ตาเนี่ยทาเข้าไป <laughs> ต้องใช้พู่กันปลายแหลมหน่อยนะครับเด็กๆทาเข้าไปโอ้ยเล็กซะเหลือเกิน ระบายไปเรื่อยๆเนาะใจเย็นๆสบายดีต่อไปก็เอาส่วนสีทองนะครับโอ้โหสีทองนี่สวยนะ น่าจะเอาไปทาสีผนังบ้านบ้างอะ <laughs> อยู่ในบ้านสีทองจะได้ดูรวยๆไง <laughs> ระบายไปเลยครับเกินนิดเกินหน่อยไม่เป็นไร เอาละทีนี้ก็ได้หน้าทองละ <laughs> เดี๋ยวเหลือตรงนี้อีกสีทองสีทอง นี่ไง เด็กๆคนไหนชอบไประบายสีที่ตามห้างหรือตลาดนัดบ้างครับ เพลินดีเนาะ เอาละตอนนี้เราระบายส่วนที่เป็นสีทองทั้งหมดละ <laughs> มันเละๆเลยๆหน่อยอะเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทาสีเงินกันนะสีบรอนซ์ ตรงนี้ตรงนี้ เด็กๆต้องเตรียมน้ำมานะครับไว้สำหรับล้างพู่กันด้วย ล้างพู่กันให้สะอาดทุกครั้ง แล้วก็หากระดาษทิชชู่มาเช็ดก็ได้ครับพู่กันจะได้ไม่เสียแล้วก็ใช้ได้นานๆ อ่ะทีนี้ทาสีเงินลงไปโอ้ย สีเงินก็อยู่ในซอกที่เล็กซะเหลือเกิน <laughs> ค่อยๆแต้มค่อยๆแต้มลงไปนะครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อน ตรงนี้ด้วย จับก็ยากเนี่ย <laughs> อ่ะได้ส่วนของสีทองแล้วก็สีเงินละ ที่เหลือก็จะเป็นส่วนของสีแดงล้วนๆเลย <laughs> ทาสีแดงกันดีกว่า นี่สีแดงปาดลงไป <laughs> กลางกระบาลเลย <laughs> สีแดงนี่ที่แบบนี่จะเป็นแดงเลือดหมูนะครับ แต่พี่ทองดีนี่จะใช้สีแดงสดไปเลย โอ้โหแจ่มๆไปเลย <laughs> จริงๆอยากใช้สีชมพูด้วย <laughs> แต่กลัวไอรอนแมนจะหวานแหววไปซะก่อน มันยากตรงตัดขอบนี่แหละครับเด็กๆกลัวจะเลอะเลยออกไปอะเนาะ ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเด็กๆจับตัวปูนปลาสเตอร์เนี่ย ระวังนิ้วจะไปโดนสีที่ยังไม่แห้งอยู่ แล้วไปจับตรงอื่นนะ พากันเปื้อนไปหมดเลย จับดีๆนะครับ ค่อยๆระบายลงไป หายใจอย่างแผ่วเบา <laughs> มือจะได้ไม่สั่น <laughs> นี่ขนาดเลือกตัวง่ายๆมาระบายแล้วนะเนี่ย <laughs> เนี่ยพอไม่เหลือพื้นที่สำหรับจับแล้วเราก็วางเลยครับ แล้วก็ทาปาดปาดเข้าไปเลย อืมใกล้เสร็จละ นี่ไอรอนแมนของพี่ทองดีก็เสร็จออกมาแล้วเนี่ย เห็นไหมเป็นอย่างเงี้ย <laughs> มีฝีมือเท่านี้แหละเด็กๆเอ้ย <laughs> เละหน่อยๆเดี๋ยวรอสีแห้งก่อน อ่ะไหนมาดู อันนี้เป็นแบบครับ <laughs> อันนี้เป็นของพี่ทองดี สีแปรดเลยสีแปรดเลยอะเป็นไงสีสดใสกว่าแบบอีกเนาะ <laughs> ลองไประบายเล่นกันดูนะครับเด็กๆ อาล่ะเด็กๆ <laughs> ดูแล้วก็เห็นชัดๆว่า เละเทะออกมาแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นแบบที่เราซื้อมาก่อนหล่อปูนปลาสเตอร์เป็นยาง และอันนี้เป็นปูนปลาสเตอร์ที่ระบายสีแล้ว <laughs> ออกมาเกือบเละอะจริงๆถ้าเด็กๆไประบายที่ร้านนะครับระบายเสร็จแล้วเขาจะมีตัวเคลือบเงาให้ด้วยอะแต่ว่าพี่ทองดีไม่ได้ซื้อตัวเคลือบเงามาเดี๋ยวเอาไว้ระบายหลายๆตัวแล้วค่อยซื้อตัวเคลือบเงามาเคลือบทีเดียวนะ ยังเหลืออุลตร้าแมนอยู่ โอ้โหแต่ระบายไม่ทันแล้วล่ะฟ้าจะเริ่มมืดแล้วเนี่ยเย็นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้คลิปอื่นๆนะครับเดี๋ยวหาเวลามาระบายเจ้าอุลตร้าแมนกัน ตอนนี้ขอเอา เจ้าไอรอนแมนเนี่ยไปตากก่อนนะโอเคเด็กๆคนไหนชอบระบายสีนะครับ แล้วก็อยากจะทำปูนปลาสเตอร์เองแบบนี้นะครับลองไล่หาคลิปดูพี่ทองดีลงคลิปไปแล้วนะครับวิธีทำปูนปลาสเตอร์จากตุ๊กตาตัวโปรดลองหาดูนะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย